สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องออเรนจ์หรือว่าน้องส้มนะคะ วันนี้ก็จะมากินนี่ค่ะ มีแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีไข่ <laughs> มีไข่ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ นี่หน้าตานะคะ มะเขือเทศแบบอร่อยมากเลยนะคะทำเองทำเองนะคะ มะเขือเทศซื้อ <laughs> มาทุกคนค่ะ น้องออเรนจ์วันนี้ก็จะมานั่งกินแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชที่ทำเองแล้วก็มีไข่ด้วยค่ะ ไข่ มีแซนด์วิชแล้วก็มีซอสนะคะ ซอสเป็นซอสมายองเนสนะคะ อันนี้ก็แบบจัดจานได้แบบ <laughs> นี่เลยแซนด์วิชทำเองนะคะแซนด์วิชทำเอง เรากินกับมะเขือเทศของโปรด เอามุมไหนสวย มุมไหนสวย มีมุมไหนสวยอะมุมนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ากินไปก็ต้องตกอยู่ในท้องนะคะ มาลุยกันเลย กินมะเขือเทศก่อนดีกว่า อร่อยมาก มะเขือเทศเขานะดูดิ เนื้อเขาเต็มเห็นไหม ถ้าเนื้อเต็มอย่างเงี้ย น้ำเขาไอเนี้ย เนื้อเต็มแล้วเนื้อทรายๆอ่ะ รสชาติเขาจะอร่อยค่ะ เนื้อเต็มน้ำ ถ้าแบบน้ำตรงเนี้ยฉ่ำแล้วเนื้อเขาไม่เต็มอ่ะ เขาจะมีแบบรสชาติเหมือนเปรี้ยวๆ ติดกัน ใส่มายองเนส เยิ้มผักของเราก็จะเป็นมะเขือเทศ มีไข่ด้วย แม่มขอโทษ <laughs> อร่อยเกิน ไข่ประกบขนมปังแล้วก็ปกติแซนด์วิชเขาจะแบบว่ามีผักเนาะผักกาด มีมะเขือเทศหั่นๆแล้วก็ใส่เป็นไส้ข้างในใช่ไหมคะ อันนี้น้องออเรนก็นี่เลยจ้ะมะเขือเทศสดๆ อันนี้คือแซนด์วิช การกินแซนด์วิชมิติใหม่ ของน้องออเรน อร่อย อร่อยมาก ฟิน ชีส อร่อยมาก หมด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ